บ้านแมวบ้านเราสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปทำบุญที่วัดกันนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันเกิดของแม่ ก็ก่อนอื่นตอนเช้าเราตื่นมาทุกเช้าเราก็จะทำกาแฟกันกินก่อนนะคะ พ่อกับแม่ ส่วนใหญ่บ้านเราจะไม่ค่อยออกไปซื้อกาแฟกินกันข้างนอกนะคะ จะชอบทำกันเองมากกว่า วันนี้เราทำเมนูกาแฟน้ำมะพร้าวสดนะคะ skill การทำกาแฟนี่ก็คือแม่เคยไปอบรมการทำกาแฟเบื้องต้นมาครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ส่วนเมนูต่างๆก็อาศัยดูใน YouTube เอา อีกอย่างหนึ่งที่ชอบทำกาแฟกินเองกันที่บ้านนะคะ เพราะว่าเวลาบดกาแฟหรือว่ากดกาแฟออกมากลิ่นกาแฟมันจะฟุ้งทั่วบ้านเลยค่ะ มันได้ฟีลแบบคาเฟ่ดีนะคะวันที่อัดคลิปก็คือตรงกับวันเกิดแม่พอดีนะคะ ก็เลยพาเด็กๆแวะไปทำบุญกันนิดนึงค่ะ วัดที่เราไปชื่อวัดดอนใหญ่นะคะ อยู่แถวแถวลำลูกกาคลอง8ค่ะ แถวปทุม จริงๆข้างในมีพระมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะนะคะ แต่ว่าแม่ไม่ได้ถ่ายมาครบ หลังจากนั้นเราก็พาเด็กๆไปเที่ยวที่มินิซูธัญบุรีกันนะคะ
มินิซู
นี่ค่ะ พาเด็กๆมาดูสัตว์กัน ไม่แน่ใจว่าสัตว์ส่วนใหญ่ที่อยู่ที่นี่นะคะ จะเป็นสัตว์ที่เขาย้ายมาจากสวนสัตว์ดุสิตหรือเปล่า บางส่วนนะคะ นี่พี่เต่านะคะ ส่วนใหญ่ที่นี่ก็คือจะรวบรวมสัตว์ที่มีขนาดเล็กนะคะ ก็คือตามชื่อเลยมินิซู อันนี้น้องแรคคูนค่ะ นี่อีกัวน่า
โอ้โห
นี่ค่ะ ที่เด็กๆอยากมาดูที่สุดเลยก็คือตัวนี้ค่ะ เจ้าหนูยักษ์คาปิบาร่านะคะ
มาหานภาเห็นไหม
นี่
มาทักทายนภา
น้องๆก็จะมีแม่ลูกอ่อนอยู่หนึ่งตัวนะคะ แล้วก็มีลูกอยู่หนึ่งครอก ก็คือเขาจะแยกกรงกันไว้ นี่ค่ะ
เสียงร้องมันแบบเหมือนหนูเลย
ขนมันนิ่มค่ะ แต่ว่าเหมือนจับแล้วเหมือนหมามะพร้าว
ส่วนน้องคนนี้นะคะ แม่จำชื่อน้องไม่ได้อะ แต่ว่าถ้านึกถึงการ์ตูนเรื่องมาดากัสการ์จะเป็นตัวที่บอกตัวเองว่าตัวเองเป็นพระราชาตัวนั้นน่ะ คือสัตว์ตัวนี้เลยค่ะ และที่เห็นเด็กๆสนใจก็คือหญ้ามายาลาบนะคะ หญ้ามายาลาบเนี่ยเวลาเราเอามือไปแตะแล้วใบมันจะหุบใช่ไหมคะ เด็กๆไม่เคยเห็นค่ะ ก็เลยตื่นเต้นกันมากเลย แล้วเราก็มาเจอกับน้องนกแก้วนะคะ น้องนกแก้วจะอยู่ตรงโซนก่อนจะถึงทางออกแล้ว จะมีอยู่2กรงนะคะ ตอนที่เราไปจะเจอน้องอยู่แค่2ตัว น้องดูเหงาๆซึมๆนะ ข้างในก็จะเป็นน้องนกกระเรียนนะคะ ช่วงนี้มินิซูธัญบุรีก็ยังเปิดให้เข้าชมฟรีอยู่นะคะ ถ้าใครมีโอกาสก็คือไปเยี่ยมน้องๆได้นะคะ แล้วก่อนกลับบ้านเราก็แวะมาให้อาหารปลาที่วัดใกล้บ้านเรานิดนึงค่ะ
นี้
<laughs> ตอนเย็นก็เป่าเค้กกันนิดหน่อยนะคะ เป็นเค้กแซลมอน คลิปนี้ยาวนิดนึงนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์บ้านแมวบ้านเราด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ